ครับวันนี้เราจะมาฝึกเขียนภาษาล้านนานะครับ จากสำนวนค่าว ที่เขียนมาเป็น แบบภาษาปริวรรต แบบที่สามแล้วนะครับ ก็คือตามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดนี่นะครับ ลองมากอยเลยนะครับ บ่อายขี้หน้านะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากท่านจะ เขียนนะครับภาษาล้านนานะโดย สะกดนะครับเป็นกำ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 ไปเนี่ยนะครับ ท่านจะต้องรู้นะครับว่ากำกำนั้นเป็นเสียงอะไรอย่างนะครับและท่านจะได้ได้ใจอักษรได้ถูกนะครับ อ่า บ่อายขี้หน้าเห็นนะอัน ตัว ตัวบะเนี่ยนะครับเป็นอักษรกลางนะครับ ตัวบะตัวอะเนี่ยนะครับเป็นอักษรกลางนะครับเพราะนั้นก็จะมีสิทธิพิเศษพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันการผันเสียง วรรณยุกต์ของภาษาล้านนามันมีอยู่สองอันนะคือไม้เยาะกับไม้ขอจ้างนะครับไม้เอกไม้โทนะครับ เพราะนั้น เพราะนั้นจะมีสิทธิพิเศษในการผันเสียงพอสมควรนะครับอืมมันบ่เหมือนกับตัวอื่นนะตัวอื่นเพิ่นเป็นกู้นะครับอืม อย่างตัวคะเนี่ยนะครับ ตัวคะ ตัวขอไข่เนี่ยนะครับมาตัวคะ เพิ่นก็ เป็นอักษรสูงนะครับตัวคะนะมันก็กู้ก็ตัวคะนะครับมาตัวคะก็คือ ดั้งเดิมเพิ่นก็เป็นตัวนี้นะครับตัวคะนะครับอืม อ่าต่อมาเพิ่นก็จะประดิษฐ์ ตัวคะคอคนเนี่ยนะครับ ตัวคะตัวนี้นะครับมา มาทดแทนนะมากู้กับตัวนี้นะครับตัวคะเนี่ยนะตัวคะกับตัวคะนะตัวคะหมู่นี้อักษรอักษรต่ำนะครับ เสียงตีนะครับอ่า เอามาดูเลยนะครับ คานะครับหญ้าคา คาคนอย่างนี้คานะครับมา คานะครับ ค่านะครับค่า ค่า อ่าโทพิเศษนะครับตัวนี้นะ ค่านะครับ ขา นะครับ อ่าเห็นไหมครับเสียงสามัญนะครับเสียงโทปกตินะครับ อ่าเสียงตีนะครับใจ ตัวคะนะครับอืม เสียงเอกเสียงโทพิเศษ เสียงจัตวาใจตัวคะนะครับอ่า อ่า มันตัวนี้ก็อย่างสมมติว่าตัวนี้นะครับ ค่านะครับ ถ้าเราจะเขียนตัวนี้นะครับค่านะครับอ่า ค่าอ่า ค่าค่าคนนะครับภาษาไทยนะครับ แต่ในภาษาล้านนาพ้นค่านะครับค่าป่านะครับค่าป่านะมันเสียงโทพิเศษเพ่ครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องใจขอไข่นะครับอ่าค่านะครับ มันใจตัวนี้หมดนะครับอ่าเพราะฉะนั้น มันก็เป็นอย่างนี้นะครับภาษาล้านนานะครับถ้าเราจะคิดเขียนภาษาล้านนาก็ต้อง เอาภาษาล้านนาเป็นหลักนะครับภาษาไทยก็ ภาษาไทยก็เป็นตัวประกอบนะครับอ่าเราจะเอาภาษาไทยมาเป็นหลักนะครับเพราะงั้นมันจะมันจะหลงนะครับอ่าบอนะครับบอ บออ่า บอในภาษาล้านนาก็มีเท่านี้นะครับอืม เปิ้นบ่มีอะกันย้อนตั้งล่มนี่นะครับอย่างนี้มันบ่อน้ำนะครับอืม บ่อาย อืมอายเสียงสามัญนะครับมาอายครับ ตัวอะตัวบะเป็นอักษรกลางนะครับบ่อาย ขี้ ขี้เสียงโทพิเศษนะครับใช้ตัวคะนะครับขี้ หน้าเสียงโทพิเศษนะครับใช้ตัวนะนะครับ โทพิเศษนี่ต้องใช้อักษรอักษรสูงนะครับตัวนะนะครับ การนะครับ การนะครับเสียงจัตวานะครับใช้ตัวกะนะครับมาการนะครับมา สมัยนี้มีคนเปิ้นเอาตัวละมาอ่าสะกดอีนะครับมันก็อืมมันก็ บ่ถูกต้องนักนะครับตัวละนะครับ ไป อ่าแม่กลนะมันสะกดด้วยแม่กลนะครับอ่าแต่ มันน่าจะออกไปทางสันสกฤตนะครับอ่าอย่างนี้นะ เอาเอา ดั้งเดิมของเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลก็ เปิ้ลเอาตัวหน้าเนี่ยนะสะกดนะครับอืมการนะครับอ่าการนะมันก็การนะครับอ่า การสู้นะครับเสียงโทพิเศษนะครับใช้ตัวสะนะครับ สู้ฮบนะครับอ่าสู้ฮบก็เอาตัวละแทนนะครับตัวนี้เสียงตีนะครับตัวอ่า ตัวบะสะกดเป็นห่างอย่างอี้นะครับมาตบนะครับ เสียงจัตวาใช้ตัวตะนะครับ ตบมือนะครับมือนะครับอ่ามือเสียงสามัญใช้ตัวมะนะครับอ่าในภาษาล้านนา สระอือมือสื่ออันอย่างโมนี่เปิ้นบ่มีอะกันย้อนอย่างอี้นะครับบ่ต้องมีนะครับบ่ต้องมีนะครับอ่าเอามืออย่างอี้กับมือนะครับมือตบมือใส่นะครับอ่า ใส่ในภาษาล้านนาพวกก็มีไม้ไก่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับอ่าใส่นะครับใส่ อ่า เสียงเอกใช้ตัวสะนะครับ ใส่กันนะครับเสียงจัตวาใช้ตัวกะนะครับ เข้าเสียงโทพิเศษนะครับใช้ตัวคะนะครับ เข้าพระจันทร์พระจันทร์อ่าพระจันทร์ก็เอาตัว ตัวปะตัวละนี่นะครับอ่าตัวปะตัวละละโฮงนะครับเป็นละโฮงอย่างนี้นะครับอ่านว่าพระนะครับอืม พระ อ่า ปะ พระอ่า ปะ พระ มะอ่าในวรรคนี้นะครับมีปะพระพระพระมะนะครับ ตัวปะนี่ใส่ละโฮงนะครับ คืออ่านเป็นตัวพระนี่นะครับอ่าตัวปะ ใส่ละโฮงคืออ่านเป็นตัวพระนี่นะครับมาครับอ่าโปรดเข้าใจไว้เลยนะครับตามกฎเกณฑ์ของภาษาล้านนานะครับ พระจันทร์นะครับเสียงสามัญใจตัวจ้านะครับ พระจันทร์ บ่อมันบ่อ บ่อก็มีตัวเอียนะครับบ่อมันเสียงสามัญนะครับใจตัวมะนะครับ แต่นะครับเสียงตีนะครับใจตัวตะนะครับ แต่ใบนะครับใบ แต่ใบนะครับ ใบนี่ก็มีหลายความหมายนะครับจะบ้าใบก็ได้จะ ใบในทางที่ดีก็มีบ้าใบก็มีก็ได้นะครับแต่ใบเป็นเป็นคำบททบทไปนะครับอย่างนี้นะแปะใบ แต่รออย่างนั้นแบบนั้น ลู่ ลู่เสียงโทปกตินะครับใจตัวละนะครับลู่ ลู่พัดใจ พัดใจก็คือปัจจัยนะครับพัดใจนะครับก็ตัวแบบเดียวกันเนี่ยนะตัวปะรอเนี่ยนะครับปะละหงเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ พัดนะครับตัวพอนะครับพัดใจนะครับอ่า ตัวนี้มันก็จะต้องพัดใจนะครับเป็น อ่าเขียนไม้ไก่มัน อืมเฮาเขียนเป็นไม้ไก่นะครับไม่ใช่ไม้ไม้พัดนะครับอ่าไม้ใจมันก็ต้องเป็นจ้าจ้านะครับอย่างนี้นะครับจ้าจ้า อ่าเอามาซ้อนกันนี่นะครับอ่าเห็นไหมฮะ แล้วก็มีตัวหญ้าอันตัวนะครับอ่าไม้ไม้ไก่บาลีนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ท่านคงมองออกนะครับอ่าสมมติว่าตัวนี้เป็นผอพึ่งนะครับอ่า เมื่อมาอยู่ใกล้กับตัวตัวจ๊ะนี่นะครับจ๊ะจ๊ะเนี่ยซ้อนกันเนี่ยนะฮะ อ่าเหมือนก็เสมือนว่ามีไม้หันอากาศอยู่ข้างบนเนี่ยก็อ่านว่าพัดนะครับอ่าตัว ตัวจ๊ะตั้งตัวแรกเนี่ยนะครับอืม อ่า ตั๋วจะตั๋วสองนี่คือ อ่า มี มีไม้ไก่อยู่นำหน้านี่นะครับ แล้วมีตั๋วยะอยู่ข้างหลังเนี่ยก็อ่านว่าพัดใจ๋นะครับ อ่า พัดใจ๋นะครับ ลู่พัดใจ๋ ตั้งนะครับ ตั้ง เสียงตรีใจ๊ตั๋วตะนะครับ ตั้งสี่นะครับ อืม สี่ เสียงเอกใจ๊ตั๋วสะนะครับ สี่ จ๋นนะครับ จ๋น เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วจะนะครับ ได้นะครับ มา ได้ เสียงโทพิเศษนะครับ จะมี อ่า เขียนเต้าอี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาตั๋วยะเข้าประกอบอย่างอี้เป๋นได้บาลี อย่างอี้ก็ได้นะครับ อ่า แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ เสีย เต้าใด เสียนะครับ อ่า สระเอียกับสระเอยนี่ภาษาล้านนา อ่า มันบ่เหมือน ตรงกันข้ามกับภาษาไทยนะครับ เสียเปิ้นมีสระอี อ่า เพราะฉะนั้นภาษาล้านนาก็บ่ต้องใส่ไม้กินะครับ เสียนะครับ อย่างอี้เสียนะครับ เสียเต้านะครับ เต้าใดนะครับ เต้า เสียงโทพิเอ่อ เสียงโทปกตินะครับ ใจ๊ตั๋วตะนะครับ อ่า เต้าใดนะครับ มา ใด เสียงสามัญนะครับ บ่ บ่ฮู้นะครับ ใจ๊ตั๋วละแตนนะครับ อืม บ่ฮู้นะครับ บ่ฮู้นะครับ เสียงตรีนะครับ ล้ม ล้ม เสียงตรีนะครับ ใจ๊ตั๋วละนะครับ อืม ล้ม อ่า ตั๋วนี้มันโบราณเปิ้นก็เขียนมา หันหันมีอยู่สองกำนะครับ สัตถูนะครับ สัตถู อ่า บาง บางตี้เปิ้นก็เขียนเป๋นสะถูเนี่ยครับ สะถูเนี่ยฮะ แต่มัน มันอย่างว่านะ ถ้าเฮาใส่เป๋นสะถูอย่างอี้นี่ มันตั๋วตะรอนะครับ อืม ละโฮงอย่างอี้ฮะ มัน มันจะเป๋นตั๋วเนี้ยครับ มัน มัน มันลำบากนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเฮาใส่เป๋น อืม อย่างอี้ก็มีนะครับ อ่า เอาใส่ไม้ ไม้ซัดเนี่ยนะครับ ใส่ไม้ซัดอี้แล้วก็ปยานเนี่ยมันก็จะ อ่า ออกมาเป๋นตั๋วนี้ แล้วก็มาใส่ไม้กู่ได้ เป๋น เป๋นสัตถูนะฮะ อ่า ความจริงมันก็บ่ใจ้ถูกนักนะครับ หมายว่า เอ้ ตั๋วนี้มัน มันน่าจะเป๋นสะถูมากกว่า เพราะว่า อืม เพราะว่ามัน มันต้องเป๋นตั๋วซ้อนนะครับ ถ้าบาลีนะครับ อืม แต่โบราณหันโบราณเปิ้นก็เขียนนะครับ เขียนอย่างอี้ เอาไม้ซัดเขียนนะครับ มาเป๋นสัตถูนะ สัตถูนะครับ สัตถู ศัตรูก็คือศัตรูนั่นนะครับ มา ถ้าเป๋นสันสกฤตเปิ้นก็อ่านศัตรู ศัตรูนะครับ ศัตรูนั่นนะครับ มา อันนี้มันเป๋นบาลี มันสัตถูนะครับ เอานะครับ อืม อ่า ตั๋วอะ ไม้กู่ นี่ปยานนะครับ มา เป๋นตั๋วพิเศษอย่างนี้นะครับ ใส่ไม้ก๋าอย่างนี้ เอานะครับ จ๋น เสียงจัตวาใจ๊ตั๋วจะนะครับ มูบ อืม มูบ เสียงโทนะครับ ปกตินะ ใจ๊ตั๋วมะนะครับ มูบ มูบ มู เสียงตรีใจ๊ตั๋วมะนะครับ พวกนะครับมาได้ยินเสียงพวกแล้วเราใจตกป้าอย่างนี้มันก็ออกออกไปต้อง พวกนะครับมันอย่างนี้พวกนะครับอ่าเอาพวก เราจะออกเสียงพวกพอนะครับอืมใจต่อพระนี่นะครับพวก อ่าอย่างนี้นะครับพวก อ่าถ้าเอาตัวหน้ามันก็เป็นพวกนะครับพวกนะครับ พวกจะนะครับอ่าตัวจะเสียงจัตวาตัวนี้มันตัวจะอยู่แล้วนะครับก็คือจะนะครับจะอยู่นะครับเสียง ไปตังยอยักษ์ไทยนะครับใช้ตัวอยนะครับอ่าตัวอะกับตัวญะเนี่ยนะครับอยนะครับอืมแล้วปยานนะครับมันก็จะเป็นตัววิเศษอย่างนี้นะครับ อ่าตัวนี้อ่านว่าอยู่นะครับอ่า ด้วยนะครับด้วยเสียงโทพิเศษนะครับใช้ อืมตัวดะก็เป็นอักษรกลางนะครับมีตัวเดียวนะครับตัวดะนะครับ อ่าอยู่ด้วย สบายนะครับอ่า สบายเสียงสบายมันก็เป็นตัวนี้ก็ตัวสะแล้วนะครับเสียงจัตวานะสบายนะครับ อ่าบายตัวนี้ก็ตัวบะก็ใจไม่กล่าวงได้นะครับอย่าจะใจไม่กาน้อยหรือไม่กาวงก็ได้ตามใจนะครับอืมไม่กาวงมันก็จะถูกรักหน่อยก็งามหน่อยก็ อ่าแล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ สบายนะครับสบาย เรื่องอ่าเรื่องเสียงโทปกติใจตัวละนะครับ เรื่อง เรื่องอื่นเสียงเอกใจอ่าตัวอะเป็นอักษรกลางนะครับเรื่องอื่นบอ บอกกึดนะครับเสียงตีนะครับกึดเสียงตีใจตัวกะนะครับอืมกึดนะครับมีอีนะครับอ่า อ่าอย่างนี้ก็กึดแล้วนะครับบ่ต้องไปใส่ไม้อย่างแล้วนะครับอ่ากึดนะครับอ่าอ่านเสียงกึดนะครับมืดนะครับเสียงโทปกติใจตัวมะนะครับมืด ไม่กือนะครับอืมมืด มืดนะครับมิดนะครับเสียงตีนะครับอ่าใจตัวมะนะครับ อืม เสียนะครับเสียก็อ่า ในภาษาไทยเพิ่นมีไม่สระอีนะครับเพราะนั้นก็ ในภาษาละนาก็บ่มีไม่กี้นะครับอ่าอย่างอีนะเสียนะครับอ่า ถ้าถ้าใส่ไม่กี้ไปแล้วครับอืม อ่าแบบนี้มันเสยนะครับเสยฮะไม่เป็นสระเอยไปนะครับอ่า หายเสียงจัตวาใจตัวหะนะครับอืม อ่าไผ่ เสียงจัตวาใจตัวพระนะครับไผ่จะนะครับอ่าตัวนี้ก็จะแล้วนะครับ มันต้องใส่ไม้ไม้กะอย่างนี้ก็ได้มันต้องใส่นะครับอ่า อย่างนี้มันจะอยู่แล้วนะครับ จะวายนะครับอ่าวายเสียงสามัญใจตัววะนะครับอ่าตัว วะนะครับอ่าใจไม่กล่าวงได้นะครับอย่างนี้นะครับอ่าถูกลักน้อยงามน้อยนะครับถ้าบัดใจก็ได้ครับอ่าใจไม่กล่าน้อยก็ได้ตามใจนะครับอ่าวายนะครับอ่า สะกดตัวเนี้ยสะกดเป็นหางอย่างนี้นะครับวาย บอ อ่าบออายนะครับอาย อาย ขี้อ่าเสียงโทวิเศษใจตัวขะนะครับขี้หน้าเสียงโทพิเศษใจตัวนะนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับอ่าวากให้หน่อยนะครับแล้วก็ ใส่ไม่ส่ง น้อยนะครับหรือไม่ซ้ำเนี่ยนะครับมา อ่าได้แล้วนะครับ บ่อายขี้หน้า นะครับ การสู้ฮบ ตบมือใส่กัน เข้าพระจันทร์ บ่มันแต่ใบ ลู่พัดใจตั้งสี่จนได้ เสียเต้าใด บ่หู ล้มศัตรู เอาจนหมู่หมู่ พวกจะอยู่ด้วย สบาย เรื่องอื่นบ่กึด มืดมิดเสียหาย ไผจะวายบ่อายขี้หน้า บ่อายขี้หน้า ครับก็เป็นจะนี้แล